ค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบใบงานหน่วยที่ สิบเก้า ฤดูกาลน่ารู้นะคะ เรื่องที่ สาม ฤดูฝนนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะใบนี้นะคะ อ่ะมาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วสนทนากับผู้ปกครอง เกี่ยวกับฤดูฝน แล้วเขียนคำศัพท์ D R F R และ P R ให้ถูกต้องและอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูเจี๊ยบจะมีคลิปเสียงนะคะ การอ่านออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านคำศัพท์และออกเสียงเสียงนะคะ ออกเสียงตามคลิปเสียงด้วยนะคะ อ่ะ ไปฟังคลิปเสียงกันเลยค่ะ
Fr og frog กบ Fr frog กบ Dr ink drink ดื่ม Pr on prawn กุ้ง
ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานหน่วยที่ สิบเก้า นะคะ ฤดูน่ารู้นะคะ ใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่ะ มาฟังคำสั่งกันนะคะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วสนทนาถึงการดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆนะคะ แล้วเขียนคำศัพท์ C L I L และ P L ให้ถูกต้องพร้อมฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ อ่า เดี๋ยวทีนี้ครูเจี๊ยบจะมีคลิปเสียงนะคะ คลิปเสียงการอ่านออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำมาให้เด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆฟังและอ่านตามคลิปเสียงได้เลยนะคะ อ่ะ ไปฟังคลิปเสียงกันเลยค่ะ
Cl og clock นาฬิกา Cl clock นาฬิกา Fl ag flag ธง Fl flag ธง Pl n plane เครื่องบิน
ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานหน่วยที่ สิบเก้า นะคะ ฤดูกาลน่ารู้นะคะ เรื่องที่ สาม ฤดูฝนนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันนะคะ เป็นใบงานศิลปะสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ อ่า ฟังคำสั่งนะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์ร่มกันฝนนะคะ ให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อ่ะขั้นที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตกแต่งภาพร่มให้สวยงามและตัดตามรอยประนะคะ อ่าอันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นที่สอง พับกระดาษนะคะ ทบทีละครึ่งนะคะอ่าตามภาพเห็นไหมคะ ขั้นที่สองนะคะ ต่อไปขั้นที่สามนะคะ ตัดกระดาษให้เป็นส่วนเว้า ตามภาพนะคะอ่าดูดูตามภาพนะคะ อ่าต่อไป ขั้นที่สี่นะคะ นำกระดาษแข็งมาม้วนเป็น แท่ง กลมนะคะ ติดทำเป็นก้านร่มนั่นเองนะคะอ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะได้ร่มนะคะที่มีสีสันที่เราอยากได้นะคะอ่ะให้เด็กๆไปลงมือทำกันเลยค่ะ